สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามามอบบ้านในเขตพื้นที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนบรรยากาศเป็นยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ ดีใจไหมคะคุณยาย
คุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณยายไม่ได้ยินนะโอ้90เหรอ90แล้ว
บริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเทศบาลเมืองชุมเห็ดผู้นำชุมชนจิตอาสานะครับทุกท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในครั้งนี้นะครับจะทำให้คุณยายนะครับได้มีที่อยู่อาศัยที่ ถูกลักษณะขึ้นนะครับเหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวัน
วันนี้ก็ดีใจแทนคุณยายนะฮะที่ เทศบาลเมืองชุมเห็ดคัดสรรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณยายจะอยู่บ้านหลังใหม่อย่างมีความสุข โอเคนะ บ้านหลังใหม่
ดีใจนั่งดูทุกวัน
รูปหลังเดิมจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ได้รื้อออกแล้วครับ
เทศบาลเมืองชุมเห็ดได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการซ่อมแซมบำรุงหรือปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของคนพิการประจำปีพ.ศ. 2568
ลูกชายท่านนายกโกสิทธิ์น้องเพชรนะฮะพร้อมกับสจหมูธงชัยเนื่องจำนงแล้วก็สจเขตเมืองอีกทั้งสองท่านท่านเลขานายกอบจเจ้าที่จากอบจทุกคนเราก็ถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายเดียวกันที่มามอบบ้านให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่ชุมเห็ดเราตั้งใจก็ขอให้คุณยายและครอบครัวโชคดีตลอดไปครับขอบคุณครับ